Komatsu Pc30 Mr ตัวนี้ ท้ายกลมครับ ท้าย tail swing นะครับ นี่กับงาน วางรั้วนะครับ วางรั้ว ปักเสา ตัวนี้ไม่มีตู้แอร์นะครับ บูมยาวแต่แขนสั้นนะครับ ลองขับดูมันก็เป็นแปลกๆเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีอาการตัว ตัวเดินค่อนข้างอ่อนนะครับ เดินไม่เท่ากันนะ ที่ ช่วงเช้าผมก็ลองขับดูแล้ว นะครับตัวนี้ใส่เกียร์ด้วยนะครับไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่านะเลี้ยวไม่ค่อยอยากจะไปนะครับ เห็นไหมครับมันจะอืดเนืดๆหน่อยครับ จังหวะ นะครับจังหวะดึงดินเข้านะมันไม่ค่อยมาครับ บุ้งกีก็หลวม ตามการใช้งานครับ เป็นปกติ เอาพ่อหรอบ่
ฮะ <laughs>